ดีค่ะ วันนี้พามาดู บรรยากาศตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บน้ำนะคะ ก็เรียกว่าหุ่นคลองพุนนะคะ บ้านบ้านเราเขานะคะ ก็จะสวยในราวๆนี้นะคะ ดอกไม้ยามริมทะเลเออไม่ใช่ทะเล ริมแม่น้ำนะคะ ก็จะมีดอกอันนี้นะคะ ดอกไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆด้วยนะคะ มันก็จะมีดอกไม้ด้วยนะคะ มีดอกไม้ด้วย อืม สวยงามนะคะ สวยงาม ต่อไปนะคะ ต่อไป มันก็จะมีดอก เดี๋ยวพาไปดูดอกอันนู้นนะคะ ตอนนี้นุกเดินมาใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีแม่น้ำอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนู้นจะใหญ่กว่าฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ก็ เขาขุด ให้น้ำมันไหลเข้าไปในนู้นนะคะ ให้น้ำทางนี้ไหลไปทางนี้ค่ะ ดอกอันนี้ค่ะ ให้น้ำทางนี้ไหลไปทางนู้นนะคะ นี่ดอกอันนี้ค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันที่มันถ่ายง่ายๆนะคะ ต้นต้นนี้อยู่ใกล้ถนนก็เลยถ่ายง่ายหน่อย ต้นนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ มันก็จะเป็นดอกลักษณะอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีมดอยู่นะคะ เพราะว่าดอกอันนี้น้ำหวานมันเยอะค่ะ เรียกอีกอย่างว่าดอกเทียนนะคะ มันก็คล้ายๆกับเทียนนะคะ แต่มันก็คล้ายๆอันนี้ด้วยนะ มีหลายดอกค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ใช่เท่าแต่ตรงนี้นะคะ เยอะเลยค่ะ มีทั้งหมดก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วย เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีเยอะอยู่นะคะ เต็ม เต็มไอ้นู้นไปเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นเหมือนดอกไม้กวาดนะคะ ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีเยอะแยะมากมายค่ะ นู่นไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ค่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็มี นี่ไงคะทางนู้น โอ้ยตายเจอเครื่องบิน โอ้ยเห็นเครื่องบินไหมคะ อ่า นี่เห็นไหมคะ เครื่องบิน โอ้ยเห็นเครื่องบินด้วย แถมค่ะ แถม เจอเครื่องบินด้วยนะคะ แถมค่ะ แถม แถม เจอเครื่องบินนะคะ แถมไป ไปแล้วค่ะ เครื่องบิน อ่ะเรากลับมาที่เรื่องของเราต่อค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่สวย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะระหว่างเดินก็ไปเจอไอ้ต้นต้นหนึ่งที่มันมีดอกที่เขาบอกว่า มีกลิ่นเหม็น ไม่เหม็นเท่าไหร่แต่ดอกแต่กลิ่นมันถ้าสูดดมเข้าไปหน่อยๆก็จะอันตรายนะคะ สูดเข้าไปเยอะๆแต่ว่าสูดไม่น้อยไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ สังเกตดูต้นนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้ค่ะต้นนี้ค่ะต้นนี้นะคะนี่ต้นต้นใหญ่ๆนี้ มันจะมีดอกอยู่นะคะเดี๋ยวซูมให้ดู นะเห็นไหมคะ เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยนี่เต็มหมดเลยเนี่ยดอกมันนะคะ น่าค่ะดอกมันนะ นี่เห็นไหมคะดอกมันเต็มหมดเลยนี่อันตรายนะคะสูดไปนิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะคะอ่าเราไปต่อที่เรื่องของเรากันต่อค่ะ อ่ะเจอแล้วค่ะ ดอกอันนี้นะคะ มันคล้ายๆดอกอัญชันถูกไหมคะ ไอเนี้ยกินได้นะคะ แผ่วๆเอาไปทำกับข้าวทอดกับไข่ไก่นะคะไข่เจียวอร่อยนะคะไม่ใช่โกหกและกินได้จริงๆเนี่ยนะคะ แล้วมันกินได้จริงๆค่ะไม่ได้โกหก เห็นไหมคะ เห็นไหม มันกินได้นะคะมันกินได้นี่ดอกนี้โรยแล้วค่ะ นี่มันกินได้จริงๆนะคะมันกินได้มันกินได้ นะคะต่อไปเดี๋ยวจะไปต่อกันนี่อีกเรื่องนึงค่ะเราก็จะไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะต่อกันที่เรื่องสุดท้ายเขาบอกว่า ไอ้ใบนี้ค่ะมันเป็น เขาเรียกว่าภาษาภาษาใต้ภาษานี่หนูอยู่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะอำเภอสิเกาจังหวัดตรังตำบลเขาไม้แก้วหูนบคลองพลนะคะ ไอ้ต้นไอ้ดอกอย่างเงี้ยบ้านภาษาใต้เราหรือจังหวัดตรังเราเรียกว่าสบู่เลือดนะคะใบเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าสบู่เลือด ช่วยห้ามเลือดได้นะคะช่วยห้ามเลือดได้นะคะเลือดเวลาใครโดนอะไรเลือดออกหรือลมรถที่ แบบเลือดออกอะไรๆเยอะๆหรือมีดบาดอะไรอ่ะเอาใบนี้ไปจุ่มนะคะมันจะเป็นยางอยู่ข้างในแล้วยางนั้นมันจะ ช่วยห้ามเลือดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ